สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นาราอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับที่ไม่ ตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับช่วยติดตามคลิปนี้นะครับ อ๋อสวัสดีพ่อพ่อแม่กันด้วยนะครับสวัสดี เอฟ ซี นาราทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับวันนี้มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ให้กำลังใจช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับช่วยมาติดตามช่วยมาดูคลิปช่วย กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะกันทันทวนครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันในคนที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผมช่วยเข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับเข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม ช่วยคอมเมนต์เข้ามาดูคลิปนะครับผมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับช่วยมาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่ทุ่งนะครับมาทุ่งนากันนะครับผม อยู่บ้านนะครับผมสวัสดีครับพ่อพ่อแม่นะครับผม นี่เขากันเลี้ยงควายกันนะครับผมนี่นะครับ เลี้ยงควายกันนะครับผมเลี้ยงควายเยอะเลยนะครับผม ให้กำลังใจซอนโจสายลุยด้วยนะครับช่วยกันติดตามช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยติดตามคลิปนี้นะครับผมเดินทางกลับบ้านไปบ้านไปนากันนะครับผม ขออนุญาตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับซอนโจสายลุยนะครับวันนี้มาติดตามคลิปนี้ มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมบรรยากาศกันนะครับอยู่ไร่อยู่ทุ่งกันนะครับผม ซึ่งก็มาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมฝากช่องโจสายลุยด้วยนะครับ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับช่วยมาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับบรรยากาศ อยู่ทุ่งกันนะครับผม คลิปนี้แค่นี้ครับผม